ธรรมจักกับประวัติสูตรเอวัมสุตังเอกังสมย,ยังภระวาพารานสียังวิหารติอติระปะัปตะเน,เนมิคทาเยตตะรัโขภระวาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิเท,เททะเวมิภิกขเวอันตาปัพะชิเตนะนะเสวิตพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัน ริกานุโยโคหิโนคมโมโปทุนชานิโกอนาริโยอัตตาสันฮิโตโยจายังอัทกิระมัฐถานุโยโคทุกโคอนาริโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิกขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะ อธิสัมพุทธาจากขุกรณียาณนกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพยะนิพานายะสังวัตติกะตามาจะสาพิกเวมชิมาปฏิปฏาาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานการณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพยะนิพายายะสังวัตติอายะเมวอาริโยอัถังคิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากะ สังกัปโสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณออภิสัมพุทธาจากขุกรณียนกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทธังโขปนาพิขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชาาปิทุกขานวะนำปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขะโทมนัตปุสายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยํปิชังนะรัพติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกเวทุกขสมุทโย อริยสัจจ์สัจจังยาตย,ยายจังตันหานโนโปโนภะวิกานันทิราคาสหะคตาตตะระตะตาราภินันทินีเสยยถีทังกาาตันหาภวะตันหาพิภาวะตันหาอีทางโขงปะนาภิขเวทุกขานิโรธโอริยสัจจโยตัสสาเสเยวะตันหายะอเศสะ วิราคานิโรโทจาโคปะน,นิสักโคมุติอาณาละโยอิทังโคปะนพิขเวทุกานิโรโทนิโรทคามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจงอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทิทางสัมมาทิฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรมมโตสัมมาอาชิว สัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอฏทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุทธเมสุจักุงอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิพิายอุทัปทิอะโรโกอุทัปทิตังโขปัฏิทางทุกขังอริยสัจจันจารินเยเยนยันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุทธเมสุจักุงอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิพิายอุทัปทิอะโรโกอุทัปทิตังโขปัฏิทางทุกขังอริยสััจจน จังปริญญาตันติเมพิกเวบุเพอนั้นสุเตสุธามนสุจักขงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิยาอุทัปธิอารโกอุทัปธิอิทางทุกขะสมมุทายโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนั้นสุเตสุธามสุจักขงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิยาอุทัปธิอารโกอุทัปธิตังโคปฏิทางทุกขะสมุทายโยอริยสัจจัง มหาตับพันธ์ที่เมพิกขเวบุเพอนั้นุสุเตสุธรมสุจักขุงอุทาปฏิจานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิปิยาอุทาปฏิอารโกอุทาปฏิตังโขปฏิทังทุกขสุมะสุทุขสุมุทยอริยสัจจานปณิธานันติเมพิกขเวบุเพอนั้นุสุเตสุธรมสุจักขุงอุทาปฏิจานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิปิยาอุทาปฏิอารโกอุทาปฏิอิทธังทุกขนิโรโท อริยสัจจันติเมพิเขเวบุเพอนันุสตเตสุธเมสุจักขงุทธปฏิญาณุทธปฏิปัญญาุทปฏิวิญยาุทธปฏิอารโกุทปฏิตังโขปฏิทางทุกขานิโรโธอริยสัจจันติสักชิกาตับพันติเมพิขเวบุเพอนันุสตเตสุธเมสุจักขงุทธปฏิญาณุทธปฏิปัญญาุทธปฏิวิญญาุทปฏิอารโกุทปฏิตังโขปฏิทางทุกขานิโรโธอริยสัจจัน สัจฉิกะตันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเสุจักขุงอุทัปธิญญาณุทัปทิปัญญาอุทัปทิปิจาอุทัปทิอาโรโกอุทัปทิอิทังทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเสุจักขุงอุทัปทิญญาณุทัปทิปัญญาอุทัปทิปิญาอุทัปทิอาโรโกอุทัปทิตังโขปฏิทังทุกขานิโรโทนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจ พาเวตัพันติเมพิกเวบุเพอนั้นุสเตสุธรรมิสุจักขุงอุทัปปิจานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิจาอุทัปปิอารโกอุทัปปิตังโขปฏิทังทุกขานิโรทคามินีปฏิปทาเรียสัจจังพาวิตันติเมพิกเวบุเพอนั้นุสเตสุธรรมิสุจักขุงอุทัปปิจารณ์อุทัปปิวิจารณ์อุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิจาอุทัปปิอารโกอุทัปปิยาวะ กวีวันจะเมพิคเวอิเมสุสตูสุอริยะสัจเจสุอวันติปาริวัตพังทวัทสาการังยถาภูตังยานทัสนังนะวิสุสวิทพุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิคเวสัเทธธวกเกรโรมาสมาระเกสพัมะเกสสมนพรมมะนียาปชาวยะสัเท วนุสายะอนุตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทธาปัจจัญญาสิงยัโตจะโขเมภิกขเวอเมสุจะตูสุอริยาสาเจสุเอวันติปริวัตถั้งทวาทาการังยัถาภูตังยานาัฏนสนงสุวิสุธังอโหสิอัถาหังภิกขเวสเทวเกโรมาสมารกเกสพรมเกสะสมานะพรมนิยาปชานะ สัทเทวมนุษยนะมนุษายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธ,ธาปัจจัญญาสิงยานัจจะปะนัตเมธัสนังอุาาทักกปทิอุก,กปะอุกปาเมวิมุตติยะมันติมาชาตินติธานิปุนัพระโวติอิทมาโวจะพภะขวาอัตมานานาปจาัจะวคิยา พิขูภะขวโตภาติยังอภิรันทุงอมะสะมิจะปนะเวเวยาการนาสนิงพัทยานเมอายตามตมโตโกนทันยสะวิระชังวีตะมะรังทันธรรมะจักขุงอุทัปทิจังกินจิสุสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจะาภักขวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทมานุสาเวสุงเอตามภักขวาภาระสียังอิติปนาปตาเนมิขาทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปปวิวัติยังสมณนนะวาพะราหมามะเนนะวาเทวนาวามาเรนะวาพาราหมามะโมนาวาเกณจิวาโลกสมิติ ภูมานางเทวนางสัตว mm ์ทางสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธามานุสาเวสุงจาตุมหาราชิกาเทวนางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามานุสาเวสูงวาตติวาตาวติงสานางเทวนางสัตว์ทางสุตวายามาเทวะสัทธามานุสาเวสูงยามานางเทวนางสัตว์ทางสุตวา ตุสิตาเทวาสัทมานุสสาวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมนาลัตีเทวาสัทมานุสาาวสุงนิมมาลัตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปารานิมิตวะสววตีเทวาสัทมานุสาวรสุงปารานิมิตวะสววตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพระหามายะ กายิกาเทวาสัทมานุสสาเรสุมเอตัมภะวตาภาระภารนานสิยังอิสิปะตะเนมิขทาเยอนุตรังธรงธรมจักกังปวัติตังอุปวัติยังสมณีนาวาพาราหามณีนาวาเทวนะวามารีนาวาภราหามุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติอิติหะเรนะ ขะเนนะเตน,นะมุหุเตน,นะยาวะพระระพระรามหามาโรกาสัตโทอภูคะคัฉิอัยันจะทัสธาทัสสะสหสีโรกาทาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระหงศีอี ติกัมเมวะเทวนางเทวานุภาวังอัถโขภะควาอุทานังอุทานเนสีอัญญาสิวัตตโพนโกนทันโยอายาสีวัตตโพลโกนทันโยติอิติหิทังอายาสัมมาโตโกนทันนัตยัสสัญยาโกนทันโยเตตะวัน วะนามังอโหสีตี